สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่า เวลาเจอตัวเลขเยอะๆนี่มันน่าปวดหัวซะจริง แบบว่ามองจนตาลายไปหมดเลย วันนี้เราจะมาลองเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนตัวเลขน่าเบื่อพวกนั้น ให้กลายมาเป็นภาพสวยๆ ที่เล่าเรื่องได้ในพริบตาเดียวเลยครับ คำถามก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ มันมีวิธีไหนบ้างที่จะเปลี่ยนข้อมูลกองมหึมา ให้มันย่อยง่าย ๆ แล้วก็เข้าใจได้ทันที คำตอบง่ายมากๆเลยครับ ก็คือการใช้แผนภูมิรูปวงกลมนั่นเอง ใช่แล้วครับ มันคือเครื่องมือสุดเจ๋งเลยนะ ที่ช่วยให้เราเห็นภาพรวมของข้อมูลทั้งหมด แล้วก็เปรียบเทียบได้เลยว่าส่วนไหนมาก ส่วนไหนน้อย คือมันชัดเจนมาก อารมณ์เหมือนเราแบ่งเค้กแล้วเห็นเลยว่าใครได้ชิ้นใหญ่ที่สุดนะครับ โอเคครับ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาดูกันในวันนี้ เริ่มจากแผนภูมิรูปวงกลมคืออะไร มีองค์ประกอบสำคัญอะไรบ้าง แล้วก็จะมาดู 3 ขั้นตอนง่าย ๆ ในการสร้างมันขึ้นมา จากนั้นเราจะไปลองทำโจทย์จริง ๆ กัน 2 ข้อเลย คือเรื่องเครื่องดื่มกับเรื่องเกมเมอร์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสรุปประเด็นสำคัญ รับรองว่าดูจบเอาไปใช้ได้จริงแน่นอน เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลย หัวข้อแรก แผนภูมิรูปวงกลมเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือการเอาข้อมูลมาเล่าเรื่องในรูปแบบของสัดส่วนครับ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดว่า เอ๊ะ อะไรคือส่วนใหญ่ อะไรคือส่วนน้อย แค่นั้นเลย แต่ถ้าอยากได้นิยามแบบเป๊ะๆเลยนะ แผนภูมิวงกลมก็เหมือนเราเอาข้อมูลทั้งหมด มากองรวมกันในวงกลมวงหนึ่ง แล้วก็หั่นมันออกเป็นชิ้นๆ เหมือนพิซซ่านะครับ ซึ่งขนาดของพิซซ่าแต่ละชิ้นเนี่ย มันจะบอกเราเลยว่า ข้อมูลส่วนนั้นๆ มันมีสัดส่วนมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับพิซซ่าทั้งถาด ทีนี้การจะสร้างแผนภูมิวงกลมดีๆ ขึ้นมาอันนึงเนี่ย มันไม่ใช่แค่มีวงกลมกับสีสวยๆ ก็พอนะครับ มันต้องมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 3 อย่าง เพื่ออะไร ก็เพื่อให้แผนภูมิของเราสื่อสารได้ชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญเลย น่าเชื่อถือด้วยครับ อย่างแรกเลยคือ ชื่อเรื่องครับ ต้องชัดเจน บอกให้รู้เลยว่าเรากำลังดูข้อมูลเรื่องอะไรอยู่ ต่อมาอย่างที่ 2 ก็คือ ตัวแผนภูมิเองเลย นี่คือพระเอกของเรา เป็นภาพที่แสดงข้อมูลทั้งหมด และอย่างที่ 3 อันนี้สำคัญมากเลยนะ คือแหล่งที่มาของข้อมูลครับ การบอกที่มาจะช่วยให้คนดูเชื่อถือว่าข้อมูลของเราเนี่ยของจริงนะ ไม่ได้คิดขึ้นมาเอง เอาละครับ มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว วิธีการสร้างแผนภูมิรูปวงกลม ผมจะบอกว่ามันมีพิมพ์เขียวง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นเองครับ ง่ายขนาดที่ว่าใครๆก็ทำตามได้แน่นอน มันง่ายๆ แค่นี้เลยนะ ฟังดีๆ นะครับ 1. หารวมของข้อมูลทั้งหมดก่อนเลย 2. คำนวณขนาดของมุมสำหรับข้อมูลแต่ละชิ้น และ 3. วาดวงกลมแล้วก็แบ่งตามองศาที่เราเพิ่งคำนวณมา จบเลย แค่นี้จริง ๆ ครับ และนี่คือสูตรเวทมนต์ที่เราจะใช้กันครับ ก็คือเอาจำนวนของหมวดหมู่นั้นๆ หารด้วยจำนวนทั้งหมด แล้วก็คูณด้วย 360 เอ๊ะ แล้วทำไมต้อง 360 ล่ะ คำตอบง่ายมากครับ ก็เพราะว่ามุมรอบวงกลม 1 วงเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ 360 องศาพอดีเป๊ะเลยไงครับ โอเค ทฤษฎีแน่นกันแล้ว ถึงเวลาลงมือทำจริงกันบ้าง เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ เรามาลองลุยโจทย์ข้อแรกไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ โจทย์ข้อแรกของเรามีอยู่ว่า มีโรงเรียนแห่งหนึ่งครับ เขาไปสำรวจนักเรียน 300 คน ว่าเครื่องดื่มที่ชอบที่สุดเนี่ยคืออะไร น่าสนใจนะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ผลเป็นยังไง และนี่คือข้อมูลดิบที่เราได้มาครับ สังเกตไหมครับว่าขั้นตอนที่ 1 ของเราเนี่ยเสร็จไปแล้วนะ เพราะโจทย์บอกมาชัดเลยว่ามีทั้งหมด 300 คน โอ้โห สบายไปหนึ่งอย่างแล้วครับ ต่อไปก็ขั้นตอนที่ 2 ครับ เราจะเอาสูตรเวทมนต์เมื่อกี้มาใช้กัน อย่างเช่น นมมี 85 คนใช่ไหมครับ เราก็เอา 85 หารด้วยยอดรวมคือ 300 แล้วก็คูณด้วย 360 ก็จะได้ออกมาเป็น 102 องศาครับ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อย ๆ เลยนะ กับน้ำอัดลม น้ำเปล่า น้ำผลไม้ จนครบทุกอัน และทริคสำคัญเลยนะ พอลองเอามุมทั้งหมดมารวมกัน มันจะต้องได้ 360 องศาพอดีเป๊ะ เป็นการเช็คคำตอบไปในตัวได้ด้วยครับ และทันทันนี่คือผลงานของเราครับ จากตารางตัวเลขที่ดูธรรมดาธรรมดา ตอนนี้กลายเป็นแผนภูมิที่บอกเรื่องราวได้ทันทีเลย เห็นชัดๆ เลยใช่ไหมครับว่า น้ำอัดลมเนี่ยคือเครื่องดื่มที่ฮิตที่สุดของนักเรียนกลุ่มนี้ กินพื้นที่ไปเยอะที่สุดเลย ยอดเยี่ยมไปเลยครับ เห็นไหมว่าไม่ยากเลย แต่การฝึกฝนจะทำให้เราเก่งขึ้นนะ งั้นเพื่อให้คล่องมือขึ้นไปอีก เรามาลองลุยโจทย์อีกสักข้อกันดีกว่าครับ โจทย์ข้อที่ 2 นี่น่าจะถูกใจคอเกมกันบ้างนะครับ เป็นการสำรวจกลุ่มอายุของเกมเมอร์ทั้งหมด 1,000 คนเลยนะ เราจะมาสร้างแผนภูมิเพื่อดูว่าเกมเมอร์ส่วนใหญ่นี่เขาอยู่ในช่วงวัยไหนกันแน่ นี่คือข้อมูลที่เราได้มาครับ ยอดรวมคือ 1,000 คนพอดีเป๊ะๆเลย เป็นตัวเลขที่สวยมากนะ แบบนี้ขั้นตอนต่อไปของเราจะคำนวณง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ใช้สูตรเดิมเป๊ะๆ เอาจำนวนของแต่ละกลุ่มอายุมาเข้าสูตรเพื่อหาขนาดของมุม เห็นไหมครับว่าสูตรนี้มันใช้ได้กับทุกข้อมูลจริง ๆ เป็นสูตรครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้ และแน่นอนพอคำนวณเสร็จรวมกันทั้งหมดก็ได้ 360 องศาเหมือนเดิมเป๊ะครับ และนี่คือแผนภูมิฉบับสมบูรณ์ครับ โอ้โห มองแวบเดียวรู้เรื่องเลยนะ ว่ากลุ่มเกมเมอร์ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย คือช่วงอายุ 21-30 ปี เห็นไหมครับว่าการเปลี่ยนตัวเลขธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นภาพเนี่ย มันให้ข้อมูลเชิงลึกที่ทรงพลังได้ขนาดนี้เลย เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาทบทวนประเด็นสำคัญสำคัญที่เรียนรู้กันไปในวันนี้ดีกว่า เพื่อให้ทุกคนสามารถเอาความรู้นี้ไปสร้างแผนภูมิรูปวงกลมเจ๋งๆ ได้ด้วยตัวเองครับ หัวใจสำคัญของมันก็คือพิมพ์เขียว 3 ขั้นตอนง่ายๆ นี่แหละครับจำไว้เลยนะ 1. หารรวมทั้งหมด 2. คำนวณมุมโดยใช้สูตร ส่วนหารด้วยทั้งหมดคูณ 360 และ 3. วาดวงกลมแล้วก็แปะป้ายให้ชัดเจน แค่ 3 ขั้นตอนนี้เท่านั้นแหละครับ ก็สามารถเปลี่ยนข้อมูลที่ดูซับซ้อน ให้กลายเป็นเรื่องราวที่ใครๆ ก็เข้าใจได้แล้ว ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อย ลองมองไปรอบๆ ตัวเราสิครับ มีข้อมูลอะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้าง ที่เราสามารถเอามาสร้างเป็นแผนภูมิวงกลมสนุกๆ ได้ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน เวลาที่เราใช้ไปกับดูซีรีส์เทียบกับการทำงาน หรือแม้กระทั่งแนวเพลงที่เราฟังบ่อยที่สุด ลองเอาทักษะใหม่นี้ไปใช้ดูนะครับ แล้วเปลี่ยนข้อมูลรอบๆ ตัว ให้กลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจขึ้นมา